อิงฟ้าไอรินแฟมมิลี Channel สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องอิงฟ้าไอริน Channel นะคะ วันนี้นะคะป๊าป๊าจะมาทำเมนูปลาช่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าป๊าป๊าจะทำเมนูอะไร ไปดูกันเลยค่ะ ป๊าป๊าคะวันนี้เอาปลาช่อนมาทำเมนูอะไรหรอคะ
อ่าวันนี้ป๊าป๊าจะทำปลาช่อนน้ำตกครับผม ตอนนี้เราก็ล้างเกลือ ล้างเกลือสลัดคาวนะครับก็เอาเกลือ ล้างให้สะอาดสลัดคาวสลัดเมือกออกแล้วก็ทาเกลือผึ่งเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะไปทอดกรอบกัน พอทอดกรอบเสร็จเราก็จะมาทำน้ำน้ำยำหรือน้ำตกราดนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันตอนปลาช่อนทอดแล้วนะครับ
มีเครื่องปรุงอะไรบ้างหรอคะ
ก็มี น้ำปลา น้ำตาล ข้าวคั่ว พริกป่น น้ำมะนาว รสตามชอบเลย แล้วก็คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็โรยผัก มีหอมแดง มีใบผักชีฝรั่ง แล้วก็ต้นหอม แล้วก็โรยใบสะแหน่ ใบสะระแหน่ คลุกแล้วก็ราดไปที่ตัวปลาช่อนได้เลย เป็นปลาช่อนน้ำตก โอเค ใส่น้ำปลาก่อนเลย น้ำปลาสักเจ็ดช้อนก่อน สี่ ห้า หกพอแล้วมั้งเจ็ดก็ได้แถม น้ำปลาสักเจ็ดช้อน ใส่น้ำมะนาว น้ำมะนาวสักสามช้อน แล้วแต่คนชอบรสไหนเนาะเดี๋ยวลองสามช้อนก่อน ใส่น้ำตาล หนึ่ง สอง นิดนิดช้อนนิดนิด คนให้น้ำตาลละลายก่อนนะ ไม่เกี่ยวใส่หอมแดงลงไปคลุกให้ความหวาน ให้มีความหอมและความหวานก่อนของหอมแดงออกมาอืม
ป๊าป๊าเทหนูไอเทเลยเหรอ
ใส่พริกระวังกระเด็นเข้าตานะคะเอายัง
เอาเลยค่ะ
ใส่พริกกับข้าวคั่วนะคะความเผ็ดแล้วแต่ชอบเลยระวังกระเด็นเข้าตานะคะ
ป๊าป๊าเทหนูไอคนเองดู
เอาแซ่บๆเลยอืม เบาๆลูกเบาๆนะมันเผ็ดเดี๋ยวกระเด็นเข้าตา
อืมกลิ่นหอมจังเลย
เมื่อกี้เรามีน้ำปลามะนาวความ รสชาติแล้วแต่ชอบเลยนะใครบ้านไหนชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวบ้านไหนชอบเค็มก็เค็มนะอันนี้ก็ มะนาวประมาณห้าช้อนได้เราเติมไปเป็นห้าช้อน แล้วก็น้ำตาล ตัดหวาน ได้แล้วหอมแล้ว หอมไหมคะ
หอมมากเลยค่ ได้กลิ่น
ชิมค่ะ ดูเลย อ่าอ่ะ
ร้อน
อ่าใส่น้ำตาลหน่อยนึงค่ะเพิ่มความหวานนิดนึงอ่ะจับ อืม โอเคใส่น้ำตาลนิดนึงเพิ่มความหวานอีกนิดนึง
ป้าจับมือหนูหน่อย
อ่ะคน คนคนคนแล้วก็คนคนคนอ่ะคนคนคนแล้วก็คนคนคนเบาๆเบาๆค่ะเดี๋ยวหก อ่าถ้ารสชาติชอบใจแล้วก็ใส่ผักค่ะ อาจารย์นี่มาใส่ผักลูก
เอ้ยหนูยังไม่
ยกจานมาเลยยกจานใส่เลย ไม่ต้องใช้ช้อนแล้วลูกยกจานเทเลยอ่า โอเคนะคะ โอเค
แทหมดเลย
เทหมดเลย อ้าวคนคนคนแล้วก็คนคนคน คนคนคนแล้วก็คนคนคนอืม อืมหอมไหมครับ
หอมมากเลยค่ะ
อ่าละเสร็จแล้วแล้วก็ราดที่ปลาแล้วก็โรยสะระแหน่ก็กินได้แล้วค่ะ เรียบร้อยราดที่ปลาที่เราทอดเอาไว้เลยนี่คือปลาช่อนทอด ปลาช่อนทอดน้ำตก น้ำตกกี่ชั้นเนี่ยเจ็ดชั้น
ห้อยนะฮะ
น้ำตกสองสาวน้อยนี่เอง สองสาวน้อยมาช่วยกันทำ เมนูแซ่บๆช่วงโควิด อืม โอเคค่ะเรียบร้อยอ่าแต่งด้วยใบเปปเปอร์มินต์หรือใบสะระแหน่อ่ะหนูอิงไอหยิบลูก
ไอเสียบนะ
อ่าเสียบแต่งตรงไหนก็แต่งไปค่ะ อ่าเพิ่มความหอมถ้าใครชอบพริกเผ็ดก็ทำเป็นพริกแห้งทอดได้นะคะกินด้วยกันได้อ่าโอเคพอ เรียบร้อย
โหหน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะหนูอยากกินแล้วนะคะ คลิปต่อไปคุณป๊าป๊าจะทำอะไรให้พวกเรากินอีก แต่สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ